สวัสดีค่ะนักเรียน ภาษาไทยของเราในชั่วโมงนี้ เราจะไปเรียนวิธีการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ ว่าเราจะอ่านอย่างไรแล้วสามารถจับใจความว่าเรื่องที่เราอ่านมีใจความสำคัญอย่างไรนะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะนักเรียน การอ่านจับใจความก็คือการอ่านเพื่อจับใจความหรือข้อคิด หรือความคิดสำคัญหลักของข้อความหรือเรื่องที่อ่านนะคะ เป็นข้อความที่ครอบคลุมข้อความอื่นๆในย่อหน้าหนึ่งๆไว้ทั้งหมด ก็คือเป็นประโยคสำคัญ เป็นประโยคหลัก เป็นข้อคิดหลักของย่อหน้านั้นๆเลย เรียกว่าใจความนะคะ มาดูประเภทของใจความนะ ใจความมีอยู่2ประเภทก็คือใจความสำคัญนะ เรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้กับใจความรองนะ ใจความรองก็คือใจความที่ขยายใจความสำคัญนั่นเองนะคะ ใจความสำคัญเมื่อสักครู่ครูบอกแล้ว ใจความสำคัญก็คือ ใจความหลักที่เด่นที่สุดในย่อหน้า เป็นแก่นของย่อหน้าที่สามารถครอบคลุมเนื้อความในประโยคอื่นๆนะในย่อหน้านั้นได้ หรือเป็นประโยคที่สามารถเป็นหัวเรื่องของย่อหน้านั้นได้ ซึ่งในแต่ละย่อหน้าจะมีประโยคใจความสำคัญเพียงประโยคเดียว แต่ละย่อหน้านะคะนักเรียน จะมีใจความสำคัญเพียงประโยคเดียว หรืออย่างมากไม่เกิน2ประโยคในแต่ละย่อหน้านะคะ นี่คือใจความสำคัญค่ะนักเรียน ใจความรองก็คือใจความขยายนะ เป็นใจความที่ขยายใจความสำคัญอีกทีหนึ่งนะ เป็นใจความสนับสนุนให้ใจความสำคัญนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น เป็นการอธิบายให้รายละเอียด ให้คำจำกัดความ เป็นการยกตัวอย่าง มีการเปรียบเทียบหรือแสดงเหตุผลเพื่อสนับสนุนใจความสำคัญนะ นี่คือใจความรอง มาดูหลักการอ่านจับใจความค่ะนักเรียน เราจะมีหลักการอ่านอย่างไรนะคะ ข้อแรกตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจนนะว่าเราอ่านอะไรนะอ่านแล้วต้องจำให้ได้นะว่าเราจะอ่านอะไรเรื่องอะไร สิ่งสำคัญที่สุดนักเรียนอ่านเรื่องอะไรนะมันตั้งจุดมุ่งหมายให้ชัดเจน ข้อ2 อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆพอเข้าใจแล้วก็เก็บใจความสำคัญในแต่ละย่อหน้านะคะ ถ้าเนื้อหาหรือเรื่องราวที่เราอ่านมี3ย่อหน้า แสดงว่าต้องมีใจความสำคัญ3ประโยคแน่นอนนะคะ ข้อที่3 เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามว่าเรื่องนักเรียนอ่านเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรสำคัญเลยเรื่องอะไรต้องตอบให้ได้ มีใครทำอะไรที่ไหนทำเมื่อไหร่และเป็นอย่างไรนะ ต้องตั้งคำถามเห็นไหมคะ เป็นหลักสากลเลย เมื่อนักเรียนจะต้องการจับใจความนะ สิ่งแรกอ่านจบถามตัวเองว่าอ่านอะไร อ่านเรื่องอะไรนะ แล้วในเรื่องมีใคร นะทำอะไรกันบ้างทำที่ไหนนะทำเมื่อไรแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไร ข้อที่ 4 ก็คือนำสิ่งที่สรุปได้ที่เราสรุปได้ในข้อ 3 นะคะมาเขียนเรียบเรียงด้วยสำนวนเราเองเขียนต่อให้เป็นเรื่องราวนะคะต่อเนื่องกันไม่ใช่เขียนลำดับทีละประโยคนะคะไม่ใช่ข้อ 1 ตอบข้อ 2 ตอบในข้อ 3 ไม่ใช่เอาคำตอบในข้อ 3 มาเขียนเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันเราจะเรียกว่าใจความสำคัญนะคะนี่คือหลักการอ่านมีอยู่ 4 วิธีนะคะนักเรียน มาดูวิธีการจับใจความค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยว่าเราจะจับใจความอย่างไร วิธีการจับใจความมีหลายอย่างขึ้นอยู่กับความชอบและความถนัด เช่นบางคนชอบขีดเส้นใต้นะทำสัญลักษณ์ขีดเส้นใต้ใช้สีต่างๆสีแดงบ้างหรือใช้ดินสอนะคะขีดไว้แสดงว่าข้อความหรือ ประโยคที่ขีดเส้นใต้นั่นคือประโยคใจความสำคัญนะคะ บางคนจะบันทึกย่ออ่านเสร็จบันทึกย่อเป็นโน้ตสั้นๆนะคะอันนี้เป็นหลักการจับใจความที่ดีนะคะนักเรียนบันทึกย่อสั้นๆในการอ่านนะอย่างที่คุณครูว่าในข้อ 3 ว่าอ่านเรื่องอะไรนะทำอะไรที่ไหนอย่างไรอย่างนั้นนะนั่นเลยนำมาบันทึกย่อนะคะไม่บางคนแต่บางคนไม่ถนัดก็คือขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้นี่คือประโยคใจความสำคัญขีดขีดขีดแล้วนำมาเรียงต่อกันแต่ผู้ที่ย่อนะคะต้องย่อนะด้วยสำนวนตัวเองนะถ้าใครจะบันทึกย่อนะคะต้องย่อด้วยสำนวนตัวเองไม่ย่อด้วยการตัดข้อความเอามาต่อกันตัดข้อความในประโยคนี้มาต่อกับข้อความในประโยคนั้นตัดต่อมันจะทำให้เนื้อหาไม่ต่อเนื่องกันนักเรียนถ้าใช้วิธีการตัดต่อเพราะฉะนั้น ใช้วิธีการก็คือสรุปด้วยสำนวนตัวเองแล้วนำมาเขียนต่อให้เป็นเรื่องราวนักเรียนสามารถใช้สันธานเข้ามาช่วยได้นะเป็นตัวเพิ่มได้นะคะเพื่อให้ข้อความที่นักเรียนนำมาสรุปนั้นชัดเจนและสละสลวยต่อเนื่องกันนะคะนี่คือวิธีการจับใจความค่ะ มาดูวิธีการในข้อที่ 1 พิจารณาทีละย่อหน้า หาประโยคใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้าแต่ละย่อหน้านะคะ ข้อ 2 ตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออกเช่นตัวอย่างสำนวนโวหารหรือคำถามคำพูดนะถ้ามีคำพูดหรือประโยคยกตัวอย่างเช่นนักเรียนอันนั้นคือส่วนประกอบเป็นส่วนใจความรองหรือเป็นเหตุผลสนับสนุนแสดงว่าไม่ใช่ใจความสำคัญนะคะนักเรียนตัดออกได้เลยถ้านักเรียนเจอตัวอย่างเช่นหรือเจอคำพูดนะคะในบทอ่านนักเรียนนั่นคือข้อความสนับสนุนไม่ใช่ใจความสำคัญนักเรียนนำออกไปได้เลยเมื่อนักเรียนจะเขียนใจความสำคัญและข้อ 3 สรุปด้วยภาษาของตนเองนะมี 3 วิธีการนะคะ การพิจารณาตำแหน่งใจความสำคัญนะคุณครูจะนำเสนอว่าในแต่ละย่อหน้านะในแต่ละย่อหน้าใจความสำคัญน่าจะอยู่ตำแหน่งใดของย่อหน้าบ้าง ไปเรียนรู้ค่ะนักเรียน พิจารณาตำแหน่งใจความนะตำแหน่งแรก นะใจความสำคัญอยู่ตอนต้นตอนต้นคือประโยคแรกของข้อความเลยในย่อหน้านั้นๆนะคะอยู่ประโยคแรกเลยนี่คือตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2อยู่ตอนท้ายค่ะนักเรียนอยู่ท้ายของย่อหน้านะตอนสุดท้ายตอนจบนั่นคือตำแหน่งใจความสำคัญตำแหน่งที่2ที่นักเรียนต้องพิจารณานะคะ ตอนต้นตอนท้ายและ3อยู่ทั้งต้นและอยู่ทั้งท้ายข้อความนะอยู่ทั้งต้นและท้ายของย่อหน้าหรือข้อความ ตำแหน่งที่4อยู่ตอนกลางก็มีนะคะนักเรียนอยู่ทั้งตอนต้นและตอนกลางของย่อหน้า และ5ไม่มีต้นไม่มีท้ายไม่มีกลางต้องสรุปเองนะคะบางข้อความบางเนื้อหาต้องสรุปเองอย่างเช่นนักเรียนสรุปนิทานนิทานนี่ใจความอยู่ต้นตอนต้นของประโยคของย่อหน้าก็ไม่ได้อยู่ตอนท้ายก็ไม่ได้นะคะเพราะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันนักเรียนต้องสรุปเองสรุปโดยยังไงคะนักเรียนสรุปโดยใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วนำมาเขียนด้วยสำนวนเองนี่คือตำแหน่งใจความแบบที่5คือต้องสรุปเองค่ะนักเรียนส่วนใหญ่เป็นนิทานค่ะ นะคะ มาดูค่ะ ตัวอย่างแรกอยู่ตอนต้นนะใจความสำคัญอยู่ต้นของย่อหน้า นะคะ จะมีลักษณะประโยคใจความสำคัญเลยนะคะขึ้นมาด้วยใจความสำคัญเลยแล้วก็ตามด้วยข้อความขยายนะคะและจะมีคำเชื่อมอยู่หน้าข้อความเช่นเพราะได้แก่ประการหนึ่งนักเรียนสังเกตนะคะใจความสำคัญจะอยู่ต้นนะคะอยู่ต้นเลยและตามด้วยนะคะส่วนขยายนะนี่คือหลักสังเกตใจความสำคัญตอนต้นดูตัวอย่างค่ะทะเลสาบช่องแสมสารมีสัตว์ทะเลหลากหลายชนิดให้ชื่นชมมากกว่าที่อื่นอาจเป็นเพราะสภาพที่เป็นช่องแคบกระแสน้ำไหลแรงเชี่ยวกรากจึงพัดเอาออกซิเจนจากผิวน้ำถ่ายเทไปได้ลึกอีกทั้งมีอาหารจำพวกแพลงก์ตอนพืชและสัตว์อุดมสมบูรณ์จึงมีปลาเล็กปลาน้อยรวมทั้งปลาใหญ่เช่นฉลามหูดำมาชุมนุมกันอยู่ในทะเลสาบแถบนี้ วันดีคืนดีแม้แต่ปลาโลมาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็เคยมีผู้พบเห็นมาแล้ว ตอนต้นค่ะนี่คือตัวอย่างเพราะนั้นนักเรียนสังเกตประโยคแรกของย่อหน้าไว้นะคะและไปดูเฉลยค่ะคุณครูจะพานักเรียนไปดูเฉลยของตัวอย่างนี้นะคะตามคุณมาเลยค่ะ อ้าวนักเรียนดูเฉลยแล้วค่ะ ทะเลสาบช่องแคบแสมสารมีสัตว์ทะเลหลากหลายชนิดให้ชื่นชมมากกว่าที่อื่นนี่คือประโยคใจความสำคัญนะคะอาจเป็นเพราะหลังจากอาจเป็นเพราะคือส่วนขยายทั้งหมด จำไว้นะคะนักเรียนนี่คือประโยคใจความสำคัญนะคะอยู่ตอนต้นของข้อความหรือตอนต้นของย่อหน้านะคะนี่เฉลยแล้วนะคะนักเรียนสังเกตดูนะคะดูต่อไปค่ะแบบที่2นะใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้าหรือข้อความนะคะ เป็นลักษณะเนื้อความข้อความขยายก่อนค่ะนักเรียนแล้วตามด้วยใจความสำคัญปิดท้ายนักเรียนสังเกตค่ะใจความสำคัญจะมีคำว่าคำเชื่อมนะคะคำว่าจึงดังนั้นเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าเป็นประโยคสรุปปิดท้ายข้อความอันนี้อยู่ท้ายนักเรียนอยู่ข้างท้ายของย่อหน้าเลยนะคะดูตัวอย่างค่ะอ้อย เป็นพืชที่ปลูกง่ายทนต่อสภาพแวดล้อม เมื่อปลูกแล้ว สามารถเก็บเกี่ยวได้หลายครั้งที่สำคัญที่สุดคืออ้อยมีตลาดรับซื้อที่แน่นอนหากอ้อยที่ปลูกเพื่อส่งขายให้แก่โรงงานน้ำตาลอ้อยจึงเป็นพืชที่ให้ความหวานที่เกษตรกรนิยมปลูกนักเรียนดูจึงค่ะ ครูบอกแล้วไงจึงข้อความหลังจึงคือใจความสำคัญและเป็นใจความสำคัญที่อยู่ตอนท้ายข้างบรรทัดแรกและไล่มาคือส่วนขยายมันสรุปได้ว่าใจความสำคัญของย่อหน้านี้นะคะอยู่ตอนท้ายอ้อยเป็นพืชที่ให้ความหวานแก่เกษตรกรและเกษตรกรนิยมปลูกนะคะอ้อยเป็นพืชที่ให้ความหวานที่เกษตรกรนิยมปลูกค่ะนักเรียนนี่คือแบบที่2ใจความสำคัญอยู่ตอนท้ายของย่อหน้านะคะดูแบบต่อไปค่ะ แบบที่3ใจความสำคัญอยู่ตอนต้นและตอนท้าย อยู่ต้นด้วยและอยู่ท้ายด้วยปิดท้ายด้วยนะคะ เป็นลักษณะมีใจความสำคัญประโยคแรก แล้วก็ตามด้วยข้อความขยายแล้วปิดท้ายด้วยใจความสำคัญเช่นกันอยู่ต้นและอยู่ท้ายนะคะมาดูตัวอย่าง นะ อาหารเจมีลักษณะในการปรุงเคร่งครัดกว่าอาหารมังสวิรัติเครื่องเทศเครื่องปรุงหลายชนิดถูกห้ามนำมาใช้ในการทำอาหารเจ เพราะมีความเชื่อว่าจะไปกระตุ้นอารมณ์ในขณะที่อาหารมังสวิรัตินั้นเพียงห้ามรับประทานเนื้อสัตว์เท่านั้นอาหารมังสวิรัติจึงมีความเข้มงวดน้อยกว่าอาหารเจ ใจความสำคัญอยู่ต้นกับอยู่ท้าย นะอยู่ต้นนะคะนักเรียนแล้วจากประโยคต้นและไล่มาจะเป็นส่วนขยายปิดท้ายด้วยประโยคใจความสำคัญนักเรียนไปดูเฉลยค่ะ เฉลยแล้วค่ะนักเรียน ใจความสำคัญคือ ลักษณะอาหารเจ นะมีลักษณะในการปรุงเคร่งครัดกว่าอาหารมังสวิรัติประโยคแรกเลยนะคะและปิดท้ายด้วยว่าอาหารมังสวิรัติจึงมีความเข้มงวดน้อยกว่าอาหารเจนี่คือใจความสำคัญต้นและท้ายของย่อหน้าค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปค่ะนักเรียนตำแหน่งใจความสำคัญ นะตำแหน่งที่4อยู่ตอนต้นตอนกลางของย่อหน้าทั้งต้นทั้งกลางเลยนักเรียนต้องเล็งตรงกลางดีๆนะ ดูตัวอย่างครูบางคนเข้าใจว่าวรรณคดีเป็นเรื่องช่วยสอนศีลธรรมให้ผู้อ่าน ทั้งนี้อาจเป็นเพราะวรรณคดีส่วนใหญ่ที่เรียนกันอยู่ในปัจจุบันนับเป็นเรื่องที่เน้นให้เห็นคุณธรรมในการดำเนินชีวิต ซึ่งคุณธรรมที่ปรากฏนั้นเป็นเพียงแง่หนึ่งของวรรณคดี การที่จะนำประโยชน์หรือแนวทางเพียงแนวเดียวมาเป็นหัวใจของเรื่องทั้งเรื่องจึงไม่ถูกต้อง การเรียนวรรณคดีโดยมุ่งให้เป็นสิ่งสอนใจจึงไม่ใช่การเรียนวรรณคดีตามความหมายที่แท้จริง เช่นเดียวกับการเรียนวรรณคดีในแง่ของประวัติศาสตร์โบราณคดีการศึกษาภาษาสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเพียงส่วนประกอบของวรรณคดีทั้งสิ้นไม่ใช่ตัววรรณคดีการที่เด็กจะมองเห็นคุณค่าของวรรณคดีที่แท้จริงได้นั้นครูต้องมองเห็นก่อนนะคะใจความสำคัญอยู่ต้นและอยู่กลางนักเรียนดูประโยคต้นนะคะแล้วก็ดูประโยคกลางกลางๆของย่อหน้าเราไปดูเฉลยว่าใจความสำคัญของข้อความนี้คืออะไรค่ะ อ้าว การเรียนวรรณคดีมุ่งให้เป็นสิ่งสอนใจจึงไม่ใช่การเรียนวรรณคดีตามความหมายที่แท้จริงอยู่ตรงกลางค่ะนักเรียนอยู่ตรงกลางนะคะนี่คือใจความสำคัญนะคะการ ขึ้นต้นเป็นการกล่าวนำนะการปิดท้ายเป็นการสรุปแต่ไม่ใช่ใจความสำคัญของนะคะข้อความนี้นี่คือแบบของใจความสำคัญตอนกลางไปดูตัวอย่างต่อไป อันนี้ไม่มีตอนใจความสำคัญอยู่ตอนไหนเลยค่ะเป็นใจความสำคัญที่ต้องสรุปเองนะคะต้องสรุปเองดูลักษณะของข้อความ การเดินการว่ายน้ำการฝึกโยคะการออกกำลังกายด้วยอุปกรณ์ต่างๆตลอดจนการหายใจลึกๆล้วนทำให้สุขภาพแข็งแรง จะอยู่ตอนไหนดีคะใจความสำคัญจะอยู่ต้นก็ไม่ได้อยู่ท้ายก็ไม่น่าจะใช่ แสดงว่านักเรียนต้องสรุปเองแล้วล่ะค่ะนะนักเรียนก็ต้องตั้งแล้วเอ๊ะฉันอ่านเรื่องอะไรอ๋ออ่านเรื่องการออกกำลังกายแล้วมันเป็นอย่างไรนะเป็นอย่างไรเรียนต้องฝึกตัวเองถามตัวเองไปดูสิคะว่าเขาสรุปด้วยสำนวนว่าอย่างไร สรุปว่าการออกกำลังกายเห็นไหมคะเมื่อกี้เราตั้งคำถามว่าอ่านอะไรอ่านการออกกำลังกายมันสรุปว่าการออกกำลังกายทำให้สุขภาพแข็งแรงจบค่ะนักเรียนมีแค่นี้เองนะคะนี่คือเราสรุปใจความเองเพราะใจความสำคัญไม่ได้อยู่ตอนต้นไม่ได้อยู่ตอนท้ายและไม่ได้อยู่ตอนกลางแล้วนะคะต้องสรุปเองนะมันตำแหน่งใจความสำคัญนะนักเรียนสังเกตดีๆนะคะอยู่ตอนไหนของเนื้อความอยู่ตอนใดของเนื้อหาในย่อหน้านั้นๆนะคะ มาดูแบบฝึกหัด นักเรียนไปดูแบบฝึกหัดค่ะ ดูข้อแรก ให้หาใจความสำคัญของข้อความที่กำหนดให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อนี้นะนี่คือข้อที่1นะคะเดี๋ยวนักเรียน ทำแบบฝึกหัดโดยการหาใจความสำคัญอ่านเสร็จแล้วเขียนใจความสำคัญลงในสมุดนะคะดูต่อไปค่ะมีอีกข้อค่ะนักเรียนอันนี้เป็นเฉลยนะคะนักเรียนอย่าเพิ่งเปิดดูนักเรียนลองฝึกหาใจความสำคัญก่อนแล้วค่อยมาเปิดดูเฉลยนะคะดูข้อต่อไปค่ะครูมีแบบฝึกหัดทบทวนอีกข้อนึง ภาวะโภชนาการนะเป็นเรื่องจำเป็นในอย่างยิ่งในวัย50 ปีเพราะการได้รับสารอาหารเป็นประโยชน์ต่างๆอย่างครบถ้วนสมดุล โดยเฉพาะวิตามินและเกลือแร่จะมีส่วนช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมีภูมิต้านทานไม่ติดเชื้อและเจ็บป่วยได้ง่ายนี่คือข้อ2ที่นักเรียนต้องสรุปใจความให้กับครูนะคะทำลงสมุดในข้อ2เป็นข้อ2นะคะใจความสำคัญนะ2ข้อแล้วนะคะที่นักเรียนต้องฝึกหาส่งครูนะอย่าเพิ่งเปิดเฉลยนะคะนี่เป็นเฉลยลองสรุปก่อนนะคะนักเรียนข้อที่3นะข้อที่3นะคะ รถยนต์นับได้ว่าเป็นพาหนะที่จำเป็นสำหรับนักธุรกิจเพราะนักธุรกิจไม่ต้องใช้เวลามากในการเดินทางการใช้เวลาน้อยหรือเพิ่มความสะดวกรวดเร็วได้มากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นการเพิ่มกำไรชีวิตหรืออาจกล่าวได้ว่ารถยนต์คือปัจจัยที่5ของนักธุรกิจนี่คือข้ออีกข้อหนึ่งที่นักเรียนจะต้องสรุปใจความส่งครูทำในสมุดเช่นเดียวกันค่ะนักเรียนนะคะ ครูมีเฉลยแต่นักเรียนต้องทำก่อนนะคะแล้วค่อยเฉลยตกลงนักเรียนต้องทำงานส่งครูกี่ข้อ นะคะกี่ข้อ3ข้อใช่ไหมคะสรุปใจความส่งครูค่ะแล้วส่งให้คุณครูตรวจนะคะพบกันชั่วโมงหน้าค่ะนักเรียน